ต่อครับคู่นี้ ก็ที่ลงไปในสนามก็เป็นทางด้านอัศราวุธครับจิรเมธวีระเจ้า อัศราวุธครับ หัวลูกนี้เอาละครับมาแล้วครับเกมเริ่มก็เป็นทางด้านนครหินครับบุกจากขวาไปซ้ายเป็น อยู่ที่บอลก็จะเป็นทางด้านเจ้าโดโด โดโดเล่นสั้นๆไปที่อัศราวุธครับ ก็เพิ่งเดินทางมาถึงชานนท์พักบอลได้จิรเมธเจอทางด้านสมชายคลิกล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ย้อนไปที่เจ้าเก่ง ยังอยู่ที่บอลเจอจิรเมธครับโดนสกัดลูกนี้ยังไม่มีนะครับเล่นที่บอลสกัดไม่ได้ สมชายรูปร่างได้เปรียบครับทางด้านสาดีก็ กลับมาช่วยทีมครับเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีครับ ก็ถือโอกาสพักผ่อนครับแต่ว่าก็มาช่วยทีมเล่นทางด้านอาสนาวุธกับบัวลูกนี้เจ้าแปดเอาบอลลงได้แล้วประตูขวาสบายครับ จังหวะนี้เจ้าโดโดย้อนไปที่ผู้รักษาประตูเล่นสั้นๆมาที่โดโดหมายเลข77โดนดีลูกนี้เจ้าแปดไม่ทันครับบอลหลุดออกหลังไป
เอ๊ะไม่ต้องมาเรียกหน่อย
เอาละครับเกมกันต่อก็ ทางด้านอัศดาวุฒิครับ เปลี่ยนขึ้นหน้ามาวีรยุทธ์เอาบอลลงไม่ได้เจ้าเก่งลูกนี้ครับเปลี่ยนขึ้นหน้ามาอยู่ที่ชานนท์ ตะวันเอาบอลลงได้ย้อนไปที่อัศดาวุฒิครับเจลินสั้นๆมาที่เจ้าตะวันเข้าขวายังไม่ยิงครับยังไม่ยิงจ่ายย้อนอีกทีให้กับเพื่อนแล้วก็คลึงล็อกหนึ่งจังหวะย้อนไปที่โดโดไว้ยังไงครับ โดโดมองเพื่อนแล้วย้อนมาที่ทางด้านชานนท์ไปอยู่ที่กลางสนามเจ้าตะวันเข้าขวาแล้วยังไม่กดครับแล้วก็จ่ายตัดมาที่จิรเมธไปถึงกับลูกนี้โดนทางด้านสมชายสกัดไว้ได้ ย้อนมาที่เจ้าเก่ง เก่งหัวลูกนี้ครับพลาดครับ อยู่ที่บอลก็ตามวีรยุทธ์ ครับมองเพื่อนแล้ว มองเพื่อนเรียกเพื่อนว่าดันขึ้นหน่อยประกบหน้าเล็กน้อยทุ่มอัดเป็นในหน้าประตูแล้วได้โชว์ลูกนี้โดยตะวัน ออกแดดไม่ค่อยร้อนมากครับเพราะว่าผู้บรรยายอยู่ในร่มครับ แต่ในสนามนี่สุดๆครับ เอาละครับเจ้าริวเป็นผู้รักษาประตูครับ เมื่อเช้าเป็นผู้เล่นวันนี้ภาคบ่ายเป็นผู้รักษาประตู หมดโยส่งลูกนี้ก็ไม่ถึงทางด้านเจ้าโจ้ เอาละครับอัศดาบุตรเล่นมาที่ชานนท์ย้อนไปที่โดโดครับ โดโดจ่าพี่ตะวันบังบอลได้ล็อกครึ่งหนึ่งจังหวะ สวัสดเข้ามาสกัดลูกนี้เจ้าแปดว่ายังไงครับเจอย้อนหลังไปเพื่อนโดโดชิปขึ้นหน้ามา ชานนท์ไม่ทันครับลูกนี้ปิ้นหลุดออกข้าง เอาละครับทางด้านเจ้าแปดได้บอลเปิดล็อกเจอโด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 สกัดโดโดบังลูกนี้ เจ้าแปดเอาบอลลงได้แปดก้มหน้าแล้วซัดทันทีลูกนี้ไม่ตรงกรอบขวาจ่ายมาที่ชนะชานนท์ชานนท์เอาบอลลงได้ย้อนไปที่วีรยุทธ์วีรยุทธ์ว่ายังไงครับวีรยุทธ์คลึงล็อกหนึ่งจังหวะเจอเจ้าแปดย้อนไปที่ชานนท์ชานนท์ว่ายังไงครับจ่ายตัดหน้ามาแล้ว1-2โอกาสเจ้ายุทธวีรยุทธ์ไม่ผ่านครับโอ้โหลูกนี้เจ้าตะวัน เป็นทางด้านแสลงพันธุ์จะได้ทุ่ม มาที่เจ้าโจโจบังบอลได้โจบังบอลได้วีรยุทธ์ลงไปช่วย วีรยุทธ์ย้อนไปที่เจ้าโดครับโดโดว่ายังไงครับโดโดมาเพื่อนล็อกเข้าซ้ายเข้าขวาแล้วตัดโอกาสได้กดลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบครับเจ้าตะวัน เจ้าตะวันครับ ตัวสำรองของทางด้านแสลงพันธุ์ครับถอยห่างด้วยครับ ตัวสำรองครับโอเคครับ ขอความร่วมมือด้วยเพราะว่า ทางด้าน ท่านกรรมการจะได้วิ่งตัดสินได้รวดเร็วทันใจครับมาเลยครับ14ของทางด้านแสลงพันธุ์แล้วก้มหน้าแล้ว ยังไม่ข้ามครับไม่ผ่านเจ้าตะวันวีรยุทธ์ครับวีรยุทธ์ครับขวาลูกนี้ครับ ชานนท์ยืนว่าครับจิรเมธจิรเมธว่ายังไงครับจิรเมธมาเพื่อนล็อกตัดเข้าซ้ายแล้วก็ยังไงครับพึงบอลได้ย้อนมาที่ทางด้านอัศดาวุฒิอัศดาวุฒิอยู่ที่บอลครับมองเพื่อนแล้วจ่ายย้อนไปที่จิรเมธจิรเมธว่ายังไงจิรเมธย้อนไปที่วีรยุทธ์วีรยุทธ์ครับลูกนี้ขึงบอลได้พักหนึ่งจังหวะแล้วปังบอลได้ไต่เส้นแล้วโดนตัดลูกนี้หลุดออกข้าง จิรเมธย้อนมาที่อัศดาวุฒิอัศดาวุฒิอยู่ที่บอลครับจ่อยข้ามฟากมาที่โจโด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 ครับโดโดย้อนให้ผู้รักษาประตูแล้วกระโดดลูกนี้มาอันตรายแล้ว เกือบไปแล้วครับโอ้โหจ่ายลูกนี้จ่ายยังอยู่เอาแล้วไปแล้วครับจิรเมธกระสวนกับทันทีเร็วสวนเร็วมาวีรยุทธ์วีรยุทธ์พักได้วิ่งเลยล็อกเข้าขวาดีมีโอกาสครับตอนนี้ชานนท์ชานนท์เอาบอลลงได้แล้วกันสองเลยนะหลุดออกข้างอยู่ดูกันต่อครับคู่นี้ 0-0 มันเหลือเกินกับคู่นี้เอาแล้วครับเพื่อนและบอล น่าจะโดนตัดฟาวล์ครับ นี่แหละครับนักฟุตบอลมีหน้าตาหล่อก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โดนตัดเล็กน้อยก็กองเชียร์ก็กรี๊ดกราดเหลือเกินครับ เอาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่บอลก็จะเป็นทางด้านอัศดาวุฒิครับ หรือครูแคปครับครูแคปว่ายังไง ดูมุมกันครับตอนนี้เล็งแล้ว มุมไหนดี รู้ว่าครูแคปจะลงไงครับรอเสียงนกหวีดมา แล้วก็ ปั่นโค้งลูกหลังไปอีกนะบอลหมายเลข29สวัสดีมองเพื่อนแล้วชี้เพื่อนดันขึ้นหน้าหน่อย ชี้ขึ้นหน้ามาให้ทางด้านเจ้าเก่งเก่งกับบอลลงได้ยังไม่ผ่านเจ้าตะวันตะวันวีรยุทธ์ครับ เจอเจ้าไก่ตะวันตัดบอลได้บังบอลได้ดีแล้วขึงไต่เส้นมาตะวันไปแล้วตะวันจ่ายไต่เส้นมาที่ชานนท์ชานนท์เจอเจ้าเก่งสกัดแล้วก็ย้อนคืนกลับให้เพื่อนวีรยุทธ์วีรยุทธ์จ่ายไปที่อัศดาวุฒิก็ไม่ทันแล้วลูกนี้ หลุดออกข้าง เป็นทางด้านแสลงพันธุ์จะได้ทุ่มโดยหมายเลข 3โจโจ้ครับโจฮาลา ไปแล้วคืนล็อกหนึ่งอีกทีหมายเลข44เจอ33เจ้า8 8บังบอลได้ ธีรเมธครับ ธีรเมธว่ายังไงดูจะข้ามฟากไหมยังจ่ายไปที่ตะวันตะวันครับตะวันจ่ายไปที่ชนน ชานนมองเพื่อน แล้วล็อกเข้าขวา แล้วครับธีรเมธครับธีรเมธว่ายังไงธีรเมธมามีโอกาสแล้วทางด้านหน่อยเลย ล็อกถึงกันเส้นมาถึงเส้นมาแล้วก็ขวาแล้วไม่มีโอกาสครับไม่มีโอกาสไม่จ่ายไม่จ่ายเจอเจ้าเต้บังบอลได้แล้วก็ตัดฟาวล์
<laughs> เจ็ดมันเจ็ดโมงนะมันน่าปราสนะ
ตอนนั้นเปลี่ยนตัวออกครับก็เอาทางด้านเฉลิมครับลงไปครับ นี่เป็นเฉลิมหมู่10ครับไม่ใช่เฉลิมศักดิ์อัคคีเอาไม่เป็นไรครับดูเกมกันต่อครับเจ้าโจโจว่ายังไงครับโจตัดเส้นกลางแล้วดีขึ้นหน้ามาเจ้าเต้ไม่ถึงลูกนี้ครับ ครับดูเกมกันต่ออัศราวุธข้ามฟากมาวีรยุทธ์ครับ วีรยุทธ์จ่ายไปที่เฉลิมเฉลิมลงไปใหม่เฉลิมกระโดดขึ้นหน้ามามีใครไหมตะวันตะวันงาขาแล้วเข้าขวาเข้าขวาแล้วกดลูกนี้มาประตูขวาสบายครับ ทางด้านประตูครับ โจริวโยนเร็วนะจะแปดจะแปดเจอทางด้านอัศราวุธเข้าขวา ก้มกดลูกนี้ครับเจ้าเต้มาแล้วครับดูตอนนี้ครับ อยู่ที่บอลเป็นทางด้านอัศราวุธ อัศราวุธมองเพื่อนแล้ว มองเพื่อนแล้วทุ่มขึ้นหน้ามาที่ธีรเมธ ธีรเมธแล้วก้มหน้าซัดตรงนี้มาไม่มีตัวเติม เอาเลยครับไม่ถึงโมเฉลิมจ่ายตายเส้นมาโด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 สกัดไว้ได้ครับ สกัดไว้ได้ โดโดไปแล้วไต่มาที่กลางสนามพลิกขึ้นมาโดนสกัดลูกนี้ครับโดนเจ้าแปดบอลปลิ้นดูดอกข้าง บ้านพี่เมืองน้องครับ อัศดาวุธเรียกเพื่อนทุ่มเร็วทันทีเจ้าหินลงไปใหม่เรียวแรงยังดีครับตอนนี้ อัศดาวุธไม่จ่ายครับจ่ายที่เฉลิมเฉลิมเจ้าหินหินกลึงบอลได้ โจเอาบอลลงได้ครับโจดีก้าวที่กลางสนามไม่ผ่านเฉลิมสกัดลูกนี้ครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนครับโจโจโจเล่นเร็วสกัดลูกนี้ครับเจ้าริว คว้าสบายครับ วันนี้เจ้าริวครับคุณพ่อส่งเข้าประกวดครับวันนี้เป็นผู้รักษาประตู คุณพ่อนี่ก็ทำหน้าที่รักษาประตูมานานครับตอนนี้วางมือแล้วให้ลูกชายไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับเจ้าเต้ประตูคว้าสบายครับ จับยาวไปนิดเดียวครับไม่มีโอกาสได้เจ้าธีรเมธธีรเมธครับจ่ายไปที่วีรยุทธ์วีรยุทธ์โดนทางด้านสมชายสกัดลูกนี้บอลหลุดออกข้าง น่าจะเป็นข้อเท้าครับเพราะว่าดูจังหวะพลิก เอาละครับเกมเริ่ม อยู่ที่บอลก็จะเป็นทางด้านสมชายชิบขึ้นมาเจ้าเก่งได้ของลูกนี้ไม่โดนครับหลุดออกหลังไปนิดเดียวครับ ธีรเมธครับข้ามฟากมาที่โดโดโดว่ายังไงครับโดโดมองเพื่อนแล้วเล่นมาแต่เล่นมาเจ้าหินหินครึ่งบอลได้จ่ายไปที่เฉลิมเฉลิมย้อนอีกทีแล้วพลาดแล้วเจ้ากี้ไปแล้วโอ้ยเต้จับบอลก็ชอครับลูกนี้ เอาไปเป็นไรครับ ทางดาดูครับยิงสวนทันทีลูกหลุดออกหลัง ทางฟากมาเจ้าเก่งได้บอลเจ้าเก่งชิปขึ้นหน้ามา ไม่มีตัวเติมครับธีรเมธอยู่ที่บอลธีรเมธว่ายังไงครับจ่ายย้อนมาอีกทีโดโดเล่นที่ประตูครับประตูหวดขึ้นหน้ามาให้ทางด้านชานนท์เจอเจ้าเก่งสกัดลูกนี้ แล้วก็โคกลูกนี้ครับสวนทันทีลูกนี้ เอาละครับเกมเริ่มกันต่อครับโดโดจ่ายไต่เส้นมาชานนท์พลิกไม่ได้ครับเจ้าเก่งบางบอลดีกว่าแล้วก็จ่ายยัดมาทันทีโจโจ้ครับโจโจ้ว่ายังไงโจดีดเข้ากลางมาเล่นสั้น 1-2 เช่น 1-2 เจ้ากี้เกียปั๊บ ครับโอ้จังหวะลูกนี้ประตูก้มไปปัดครับ ชานนท์ครับชานนท์ข้ามฟ้ามาที่เจ้าหินหินจับบอลลูกนี้ครับพลาดครับ ประตูเรียกแล้วครับการวางเท้าเก็บบอลไม่อยู่ครับเจ้าหินเฉลิมดินมาสวัสดิ์เอาบอลลงได้สวัสดิ์ครับสวัสดิ์ไม่จ่ายครับจะเล่นมาที่เจ้าเก่งเจ้าเก่งครับชิปขึ้นหน้ามามีใครไหมยังไม่ผ่านอาสราวุธครับอาสราวุธเก็บบอล ตอนนี้แล้วก็ขา ธีรเมธครับขึ้นมาได้ธีรเมธ ยังอยู่ เอาละครับสวนกันไปเดียว สุดยอดเหลือเกินครับ โอ้ทำเอาผู้บรรยายนั่งไม่ติดเหมือนกันครับลงจริงลูกนี้ครับ แล้วก็ชิปขึ้นหน้ามา สัตย์ศรีพงศ์ครับสัตย์ศรีพงศ์อยู่ที่บอลสัตย์ศรีพงศ์ล็อกเข้าขวาล็อกเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายมายังไม่ผ่านราชวุฒิไล่บีไล่บทเฉลิมไปช่วยครับดีลูกนี้ออกข้างอยู่ที่บอลแล้วก็ชิปขึ้นหน้ามาไม่ผ่านชานนท์ ดีขึ้นหน้ามาเฉลิมพักบอลลงได้ฉายที่เจ้าหินบังมาได้แล้วเจอเจ้าเก่งเจ้าเก่งสกัดลูกนี้หลุดออกข้าง ขอบคุณกองเชียร์ด้วยครับที่ดูแลผู้บรรยายครับสำหรับน้ำมันเครื่องครับ เอาเลยครับดูกันต่อสวัสดิ์ครับสวัสดิ์เจอเฉลิมเฉลิมเจอสวัสดิ์ครับ คู่นี้รักกันดีครับกองใหม่ สักครู่ก็ลงมาพักครับ สมชายชิปขึ้นหน้ามาเจ้ากี้โอ้โหครับประตูใช้เท้าสกัดไว้ได้โดโดว่ายังไงโดโดจ่ายไปที่ชานนท์ก้มหน้าแล้วซัดลงนี้ ไม่ตรงกรอบแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้โห ยังอยู่นะแต่ก็ชิปเร็วทันทีครับลูกนี้โดนธนาเจ้าแปดสกัดลูกนี้ออกข้าง ทางด้านอัศราวุธครับเจอกระดกลูกนี้วีรยุทธ์ลงไปแล้ววีรยุทธ์ก้มหน้าแล้วซัดทันทีลูกนี้ครับไปแล้วหลุดออกวีรยุทธ์พักบอลเอาลงได้ลงได้สวยเจอด่าน2ด่าน3ครับผ่านหรือได้ไม่ผ่านครับตรงนี้คุกครับ สกัดขึ้นหน้ามาโดนธนาเจ้าแปดครับบังลูกนี้พักบ่ายเอาละครับเดินตัดลูกนี้ชานนท์ เอาผู้ตัดสินชี้ว่าเล่นที่บอลแล้วเข้าขวาซัดลูกนี้ ตะวันยังช่วยไม่ได้ชานนท์ลุกขึ้นไปเล่นไปชานนท์เข้าขวาแล้วปัดมาลูกนี้มีใครเจ้าจีนเมนไม่ซัดลูกนี้มาทันไม่ทันครับหลุดออกหลังไปแล้ว และการถึงที่บอลสวัสดิ์มองเพื่อนแล้วทุ่มยาวขึ้นหน้ามาอัศราวุธกับสกัดลูกนี้สวัสดิ์ไม่เล่นครับปล่อยให้บอลหลุดออกบอลได้โจนคนว่ายังไงครับ วีรยุทธ์พักบอลได้วีรยุทธ์พักบอลมาไม่มีตัวเติมจ่ายย้อนที่ชานนท์เข้าทีละเมตรเข้าซ้ายยังไม่ยิงครับปัดจะเก่งเข้าขวาขวาแล้วตัดทันทีลูกนี้ โอ้โห เวริโก เอาแล้วครับต้านไม่อยู่แล้วทางด้านแสลงพันโดนลงโทษโดยชานนท์มอดำครับเอาแล้ว 13,000 บาทครับออกแล้วจ่ายอีกทีครับชานนท์ได้บอลชานนท์ว่ายังไงครับชานนท์กระชากลากเลือไปที่ไต่เส้นมาเจอเจ้าแปรละบี้หมายเลข9ของทางด้านแสลงพันครับสกัดลูกนี้ ออกข้างไป อยู่ที่บอลก็จะเป็นทางด้าน ตะวันครับ ตะวันชานนท์เข้าขวาซัดทันทีลูกนี้ไปหน่อยครับหลุดออกอาสราวุธครับไม่เป็นไรครับอาสราวุธเข้าเล่นอีกทีอาสราวุธกระดกลูกนี้มาสวัสดิ์ครับสวัสดิ์บังบอลได้เล่นไหมไม่เล่นครับบังลูกนี้หลุดออกหลังไปเอาละครับตอนนี้เจ้าเก่งครับชิปเดินทันทีครับ นี่ครับว่ายังไงครับตอนนี้ครึ่งมันได้ลองอีกทีตะวันเจอกับไอ้หนูตัวเล็กครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เก็บครับมองเพื่อนแล้วชิปขึ้นหน้ามา โอ้โห หนักเหลือเกินครับประตูขวาสบายครับ ยังไม่มือครับสำหรับผู้รักษาประตู โอดยาวขึ้นหน้ามาครับหลุดออกหลังไป เอาละครับดูเกมครับต่อตะวันตัดเข้าขวาแล้วจ่ายทีละเมตรล็อกมาลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ ผู้รักษาประตูออกมาตัดลูกนี้ครับ
ประตูตาประตูตาจาน ประตูตา
ผู้ตัดสิน กองเชียร์หินโคนเห็นผู้รักษาประตูเปลี่ยนเสื้อครับกรีดการเหลือเกินบอกว่าหนุ่มแน่นว่าอย่างนั้นครับ แน่นเปี้ยครับ ไม่เป็นไรครับมาดูกันก่อนอยู่ที่บอลกันเป็นทางด้านวีรยุทธ์รับหน้าที่สังหาร โอ้ย ยังอยู่ ไปต่อครับตอนนี้เอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่ได้ครับสำหรับลูกกลมๆเอาแล้วทางด้านตะวันโดนตัดลูกนี้ครับโจโจ้ โจโจ้ครับดูเพื่อนด้วย เอาแล้วครับตอนนี้ เจ้าริวครับเปลี่ยนชุดไปแล้ว ผู้รักษาประตูชี้แล้วสั่งกำแพงแล้วสองตัวผู้เล่น
ท่านดูแล้วท่าน
เอาแล้วครับตอนนี้ อัศดาวุฒิครับรับหน้าที่แล้วก็ปั่นโค้งๆลูกนี้มาผ่านได้ชานนท์ยังไม่เล่นครับ ชิปย้อนหลังอีกทีประตู ปล่อยลูกนี้ก็ไม่เล่นครับปล่อยบอลหลุดออกหลังแล้วก็มองเพื่อน เอาแล้วครับตอนนี้ ชิปขึ้นหน้ามา อัศดาวุฒิครับสกัดไม่ได้ธีรเมธชานนท์จากที่ตะวันบังบอลได้แล้วพลิกลูกนี้ ไม่ทันครับ33ครับเจ้าโจเจอตะวันครับ ยังไงครับลูกนี้ บอลออกไปแล้วครับ เป็นทางด้านแสลงพันธ์ครับจะได้ทุ่ม แล้วก็เจ้าเก่งครับอยู่ที่บอลเก่งแล้วทุ่มทันทีมาให้โจโจ้โจโจ้โดนดีโดยเจ้าโดโดครับโดโดสกัดมาลูกนี้ แล้วพิงลูกนี้มา เป็นลูกตั้งเตะของ ผู้รักษาประตู น่าจะไม่เล่นครับอัศดาวุฒิครับชิปขึ้นหน้ามาให้กับวีรยุทธ์ประตูออกมาคว้าสบายครับ ประตูเรียกตัวแล้วมองตัวผู้เล่นว่าไม่มีตัวเติม ชี้ให้เพื่อนกดเข้าหน้าหน่อยแล้วเตะเร็วขึ้นหน้าทันทีครับได้โค้งลูกนี้ครับโดนสกัดไว้ได้โดยทางด้านอัศดาวุฒิ จุ่มเร็วทันทีได้โค้งลูกนี้ครับ ทางด้านสศิพงศ์ อัศราวุธครับอยู่ที่บอลครับอัศราวุธชิปขึ้นหน้ามาให้กับทางด้านตะวันบางมดได้ตะวันล็อกคืออีทีจ่ายย้อนหลังไปที่เจ้าโดโดครับมองเพื่อนแล้วชิปขึ้นหน้ามา ไม่ผ่านสมชายสกัดไว้ได้ อัศราวุธเจอทางด้านเจ้าเต้ครับ ยังไม่ออกครับเต็มใบเจ้าริวลงไปไหมริวโลกนี้ครับเจอทางด้านวีรยุทธ์จ่ายไปที่ตะวัน ย้อนอีกทีไปที่ชานนท์ ครับว่ายังไงครับชานนท์ตัดเข้ามาเข้าขวา เข้าอีกทีครับทางด้านวีรยุทธ์จ่ายตัดลูกนี้มาไม่ผ่านสมชายบัง เอาเลยครับตอนนี้ทางด้านศศิพงศ์ครับอยู่ที่บอล พลิกได้ครับขวาแล้วยิงลูกนี้เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ เจ้าอัศราวุธครับชิปขึ้นหน้ามาวีรยุทธ์ว่ายังไงวีรยุทธ์เจอทางด้านสมชาย บังลูกนี้ครับหลุดออกหลังไปเลย
เร็ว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  ชิงบอล
เอาละครับเกมได้ไปต่อธีรเมธครับชานนท์วีรยุทธ์ว่ายังไงครับวีรยุทธ์มองเพื่อนแล้วมีตัวเติมไหมไม่มีครับตัวนั้นอยู่ที่ตะวันแล้วก็ขวาตัดมาวีรยุทธ์ครับวีรยุทธ์ไม่จ่ายครับลูกนี้โอ้โหยืนว่างอยู่สองคนครับ ยังไม่มีตัวเติมครับวีรยุทธ์ไม่จ่ายครับ ตัดแผงหลังลูกนี้เสียหายเลยครับ ด่านหนึ่งด่านสองเอาไม่อยู่ครับไม่เป็นไรดูเกมกันต่อสมชายข้ามฟ้าไปที่สวัสดิ์ว่ายังไงครับสวัสดิ์มองเพื่อนแล้วจ่ายไต่เส้นไปที่ไอ้หนูน้อยไอ้ตัวเล็กว่ายังไงไอ้ตัวเล็กไต่เส้นไปแล้วมีโอกาสแล้วก็น่าเลยซัดที่ลูกนี้โอ้โห ผ่านหน้าประตูไปนิดเดียวครับเกือบไป เอาแล้วครับเล่นสันมาธีรเมธครับเล่นไปที่วีรยุทธ์เจอสมชายครับกระแทกลูกนี้บอลเป็นดวงข้าง รูปร่างก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบ สาสีพงษ์กลึงลูกนี้มายังไม่ผ่านโจว่ายังไงครับโจดีดมา แล้วโดนสกัดลูกนี้ เอาแล้วครับตอนนี้เจ้าโจว่ายังไงครับเจ้าโจมองเพื่อนหมอเพื่อนสมชายบางบอลได้แล้วโดนแซะลูกนี้ครับ ล้มเพื่อความสวยงาม
เร็วเร็วเร็วมันจะไปเร็ว
อยู่ที่บอลก็จะเป็นนั่นหมายเลข9หมายเลขครับปล่อยให้ตั้งด้านสวัสดิ์หมายเลข29ของแสลงพันหมู่2ดูแล้วครับตอนนี้ ตั้งกำแพงแล้วครับกับนครหิน ถือว่ากำแพงจะเอาอยู่หรือเปล่าทางด้านสวัสดิ์ครับสวัสดิ์มองลูกนี้แล้วก็ เล่นสั้นๆมาเข้าเจริวเข้าขวาแล้วกดลูกนี้โดนสกัดไว้ได้ทางด้าน เอาละครับออกไปแล้ว มาแล้วครับตอนนี้ อัศราวุธครับอยู่ที่บอล อัศราวุธครับทิปขึ้นหน้ามา โจโจ้เจอทางด้านวีรยุทธ์ผ่านได้วีรยุทธ์ยิงสวนทันทีลูกนี้ เป็นทางด้านแสลงพันธ์จะได้ทุ่ม โดยหมายเลข29ครับ สวัสดิ์ครับสวัสดิ์ จ่ายลูกนี้เร็วทันทีสวัสดิ์ยังไม่จ่ายครับแล้วก็ย้อนไปที่เจ้าริวมองเพื่อนแล้ว ริวมองเพื่อนแล้วแปะข้ามฟากไปที่สมชายว่ายังไงครับสมชายชิปข้ามฟากมาที่สวัสดิ์เอาบอลได้ลงเสียแล้วก็เจอทางด้านธีรเมธครับดักลูกนี้ชัดเจนครับ ไม่ทันครับลูกนี้ต้องตัดครับ แล้วก็โดนเหลืองไปครับ ก็ถือว่ายอมรับครับจังหวะนี้ครับชัดเจน เอาเลยครับตอนนี้อยู่ที่บอลก็จะเป็นทางด้านอัศราวุธครับเล่นสั้นๆไปที่อาชานนท์ควายลูกนี้ประตูคว้าสบายครับ มีการไขว้หลังเล็กน้อยครับ ไม่มีอะไรครับลูกนี้หลุดออกหลังไป นี่ครับผู้สนับสนุนโดโดครับโดโดเล่นสั้นๆมาแล้วก็ชิปขึ้นหน้ามาทางด้านวีรยุทธ์กักกันเองชานนท์ได้บอลแล้วชานนท์ตัดเข้าขวาไม่ผ่านสวัสดิ์ว่ายังไงครับย้อนไปที่สมชายว่ายังไงครับสมชายมองเพื่อน มาที่เจ้าริวว่ายังไงครับริวข้ามฟากไปที่ไอ้หนูตัวเล็กดึงบอลได้ด้วยแล้วก็โดนโดโดสกัด ตะวันครับตะวันครึ่งล็อกหนึ่งจังหวะเข้าขวาแล้วก็ข้ามฟากมาที่อัศราวุธครับจ่ายใต้เส้นไปที่วีรยุทธ์เจอสมชายแล้วก็พลิกขึ้นมาตะวันไปแล้วประตูพาสบายครับ ลูกนี้ถือว่าจังหวะผู้พันก็ประตูเข้ามาสกัดไม่ได้สวัสดิ์เล่นเร็วทันทีโจโจ้ว่ายังไงโจโจ้ล็อกเข้าขวาไม่ก้มหน้าลูกนี้ครับเจ้าดูตัวเล็กว่ายังไงไปครับมาแล้วโดนสกัดโดยหมายเลข10ครับ ฉีบขึ้นมาโดนเจ้าตะวันสกัดลูกนี้ครับบอลหลุดออกข้าง หลังไปครับ ทางด้านสวัสดิ์ครับจะได้เปิดลูกอีกที เอาเลยครับตอนนี้สวัสดิ์ครับชิปขึ้นหน้ามาไม่มีตัวเติมแล้วก็โดนเคลียร์อีกทีครับทางด้านอัศราวุธ เอาละครับยิงลูกนี้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน เป็นทางด้านนครหินครับที่เอาชนะแสลงพัน FC ไปได้2-0นักกีฬาก็ ดูกันแล้วเจ้าตะวันกดลูกนี้ครับ ทางด้านอัศรพุทธครับ ธีรเมธเจอเจ้าริ้วครับบังบอลลูกนี้บอลปลิ้นหลุดออกข้างเป็นทางด้านนครหินครับจะได้ชุ่ม ทางด้านครูแคบครับสดาวุธครับมองเพื่อนแล้ว เรียกไปที่ตะวันเห็นกันไหม ประตูโดโดไม่ให้ผ่านโดโคลูกนี้ครับ โคอีกทีครับ ลูกนี้มาประตูขวาสบายครับ โคลูกนี้ประตูมาชกแล้วโดนทางด้านครูแคบสกัดไว้ได้ เกือบไปแล้วครับ เสียงดีเหลือเกินครับสำหรับกองเชียร์ครับไม่เป็นไรครับดูเกมกันต่อเจ้าริวริวว่ายังไงครับเจ้าริวจ่ายมาจะมาพลิกมาแล้วจ่ายย้อนไม่จ่ายครับเจ้าตะวันจริงตะวัน วันนี้โก สวยสดงดงามครับลูกนี้ ตัดแผงหลังครับถือว่าพลาดครับลูกนี้โดนลงโทษอีกแล้ว เอาแล้วครับ นครหินขึ้นนำอีก